สวัสดี ครับผม มื้อนี้ สิได้ปักชำ กิ่งชวนชมที่ตัดออกมา ว่าสิเฮ็ดให้มันเป็นรากตะขาบ ตามที่เห็นใน YouTube ครับ ก็เลยเอามาลองทำเบิ่ง
แข็ง
ก็สิหาไวบอร์ดมาตัด แล้วก็สิเจาะรู แล้วก็สิเอารากชวนชมที่ยักไว้นี่ครับ ยักไว้แล้วก็แช่น้ำยาแหละ สิทากาวไว้ กันบ่ให้มันล้ม แล้วยักไว้แล้วก็ แช่น้ำยาไว้30 นาทีแล้วก็เอาขึ้นมา ก็สิยักแล้วก็เอาไว้บอร์ดมาเจาะเป็นรูแล้วก็สิเสียบลงไป พอมันแตกรากมันสิแตกอยู่ข้างบนไว้บอร์ดนี่แหละครับ
นี่พอดี
เห็นในคลิปหลายๆคลิปที่เขาทำ แล้วมันก็สวย ก็เลยเอามาเฮ็ดตามลองเบิ่ง เอาไว้บอร์ดมาเจาะรู แล้วก็เสียบกิ่งชวนชมที่ตัดทิ้งมา ก็เอามา สวมใส่กระทากาวกันล้ม แล้วก็สิเพาะใส่กระถาง ที่เพาะมื้อนี้ในกระถางนี่สิเป็นทรายล้วนๆนะครับเด้อ ทรายหยาบทรายก่อสร้างนั่นล่ะครับ สิเพาะใส่กระถาง สิเอาขุยมะพร้าวเนี่ย ลงก่อนกันรูบ่ให้ทรายลอดออกไป
เห็นอยู่
นี่คือทรายหยาบครับทรายหยาบทรายก่อสร้าง ใส่ลงไป พอสมควรล่ะครับ ใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเขย่า แล้วก็สิหดน้ำหดน้ำให้มันแห้งหดน้ำนี่ให้มันแน่นครับ ให้ทรายมันแน่น
บ่ได้ดอกมั้ง
แล้วก็สิวางส่วนส้มที่เจาะรู เสียบลงในไว้บอร์ด อันนี้สิเห็นรากตะขาบครับ แล้วก็เอาทรายกบ แล้วมันก็สิเกิดรากข้างบนนี่แหละข้างบนไว้บอร์ดนะ เอาทรายลงไปใส่หนาประมาณสัก3 เส้นนะครับ เป็นทรายหยาบทรายก่อสร้างนั่นล่ะครับ ทรายล้วนๆเลยครับบ่ผสมดินหยังเลย แล้วก็สิรดน้ำรดน้ำนี่คือว่ารดน้ำให้ทรายมันแน่นครับทรายมันแน่น เขย่าเบิ่งว่ามันแน่นบ่ มันเหลืออยู่กิ่งหนึ่งครับ ก็เลยสิเอาใส่นี่ล่ะครับ ให้มันเกิดรากตะขาบ รดน้ำอีกครับ เพื่อให้ทรายมันแน่น น้ำนี่บ่แม่นรดทุกวันเด้อครับเด้อ รดนี่แหละ รดตอนเพาะนี่แหละก็สิถิ่มไว้ แล้วก็สิใส่ขุยบักพร้าวกลบหน้ามันครับ ขุยบักพร้าวกลบหน้ามัน แล้วก็ถิ่มไว้พุ้นละ สัก 10 มื้อ 15 มื้อละ จั่งสิมารดอีกเทื่อหนึ่ง นี่คือการเพาะชำกิ่งให้เป็นรากตะขาบ ขอขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ